ดีครับ พบกับบุญหลายออนทัวร์ครับผม จัดตู้ใหม่ครับ ไปไหนหายมันเด้งใหญ่ไว้เจ๊
สวัสดีเพื่อนๆครับ ไม่ได้ลงคลิปมา1 อาทิตย์แล้วครับ อัปเดท การงานให้ดูก่อน วันนี้ได้3 ใบครับ ตู้ต้นแบบเสร็จแล้วก็เร่งผลิตแล้วครับตอนนี้ ต้นแบบเราเรียบร้อยแล้วก็เร่งผลิตงานกันเลยนะครับ ตู้ 21 นิ้วแฝดของเราครับ ผลงานของช่างปอนครับ อาจารย์ปอนปะดนตรี เสียงดังหน่อยนะครับช่วงนี้หนูถอดปลั๊กพัดลมก่อน ถอดทั้งสองเลยเสียงดังเดี๋ยวพ่ออัดคลิปก่อน